บ้านสวนศิริ Channel สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาชมทุ่งนานะคะ เหลืองอร่ามเลยนะคะ กำลังจะได้เลิกเกี่ยวข้าวนะคะ นานี้ของแอดมินนะคะ ของครอบครัวแอดมินเองนะคะ จะเป็นนาเช่านะคะ ก็ปีนี้นะเราน่าจะต้องเกี่ยวมือนะคะ เราก็เลยมาสำรวจค่ะ พอที่มันจะ ได้เริ่มเกี่ยวหรือยังนะคะ ดูทรงแล้วนะคะ ก็พ่อบ้านเรามาเปิดน้ำนะคะกำลังไปเปิดน้ำนะคะ หาทางระบายน้ำออกก่อนให้แห้งนะคะ แล้วก็เดี๋ยว ก็น่าจะประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งนะคะ สัปดาห์หนึ่งนะคะ ก็จะได้ลงมือเกี่ยวนะคะ เกี่ยวมือนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพาท่านผู้ชมไปชมรอบๆนะคะ ก็จะมีนาทางนู้นนะคะ ข้างหลังพ่อบ้านนะคะ แล้วก็นาฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็ด้านนั้นอีกนะคะ ก็น่าจะต้องเกี่ยวมือทั้งหมดนะคะ เพราะว่ารถเกี่ยวลงไม่ได้ค่ะ นาลอกนี้ก็ถ้าลงนะก็น่าจะจมนะคะ เพราะว่า ลอกหน้าดินออกใหม่เนาะ ค่ะ ก็ยังไงก็อย่าลืมเข้ามานะคะ กดไลค์กด Subscribe ให้บ้านสวนศิริ Channel ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดนะคะ คลิป การนำเสนอของบ้านสวนศิรินะคะ ก็ ถ้าผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเงอะเงอะงะงะนะคะ ห่างหายไปนานเลยนะคะ ตัวที่ เราลงตรงนี้ก็จะเป็นกขนะคะ105นะคะมะลิหนักนะคะ ก็สวยอยู่ค่ะ นะคะ บางที่ก็สวยนะคะ ตรงนี้สวย ฝั่งนู้นก็ยังเขียวนะคะ สังเกตดูนะคะว่ามัน สุกไม่เสมอกันนะคะ สุกเป็นหย่อมๆเลยนะคะ FC ท่านใดนะคะทำเกษตรกร เกษตร ทำนานะคะ ก็เกี่ยวข้าวหรือยังนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ข้าวทางนู้นเป็นยังไงสวยไหมนะคะ ก็ คอมเมนต์นะคะ คุยกันได้นะคะ แนะนำกันได้นะคะ ทางนี้จะบางหน่อยค่ะ บางไม่หน่อยแหละบางมากเลยทางนี้ ทางนี้ส่วนมากจะเป็นดินทรายนะคะ เป็นหย่อมๆ นี่ค่ะ ก็เขาลอกมาทิ้งไว้ก็หลายปีอยู่นะคะ ไม่มีใครมาทำนะคะเอดมินก็มาขอทำปีแรกปีนี้นะคะ ก็อย่างว่าแหละเนาะลอกหน้าดินที่มันอุดมสมบูรณ์ไปหมดแล้วนะคะ เราก็ต้องมาบำรุงใหม่ นะคะ จุดนู้นนะคะทางนู้นก็ยังพอสวยหน่อยค่ะ จะมีตรงนี้นะคะที่ บางมากเลยนะคะ จะได้พอกระสอบไหมเนาะ ทางนั้นเขาหาเห็ดเผาะนะคะ รอบปีที่แล้วเนี่ยแอดมินก็มาหาเห็ดเผาะอยู่ต้นตราดฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งนี้ก็มีนะคะ เดี๋ยวถ้าใกล้ๆช่วงที่มัน แล้งนะคะ เดี๋ยวแอดมินช่วงฤดูของมันเดี๋ยวพามาดูอีกนะคะ ว่ามีนะคะ มีหรือเปล่านะคะ เพราะส่วนมากจะมาไม่ทันเพื่อนบ้านนะคะ บางทีเขาเหมือนเขารู้แหล่งเนาะเขาก็จะมาก่อนเราอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นของเพื่อน ข้างๆนากันนะคะ ยังเขียวอยู่นะคะ ต่างกับของแอดมินแอดมินลงก่อนค่ะ เพราะว่าเป็นนาลอกนาลึกนะคะของพี่เขาก็ลงทีหลังนะคะหญ้าค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ สวยเป็นหย่อมๆนะคะ ค่ะ ส่วนมาก แต่นาเขาแห้งแล้วค่ะ เป็นโคกมากกว่านะคะในหมวดของแอดมินนะคะ น้ำยังเยอะเลยค่ะ มองเห็นได้ชัดเจนมากนะคะ บางด้วยค่ะ นานี้น่าจะดำเนาะ ดำนาน่าจะสวย บางค่ะ เดี๋ยวลองปีหน้าเราลองดูวิธีการใหม่นะคะเผื่อนะคะถ้าลักษณะแบบนี้นะ FC ท่านใดมีความรู้เกี่ยวกับการทำนานะคะ ถ้าลักษณะประมาณนี้ต้องทำยังไงก็คอมเมนต์นะคะ แนะนำแอดมินได้นะคะแอดมินนี่ก็มือใหม่มากๆเลยนะคะ เรื่องของการทำนาทำไร่นะคะ รู้สึกว่าทำไปก็ไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะคะ ก็เงอะๆงะๆอยู่นะคะ มาอยู่บ้านนะคะ ได้ประมาณ4ปีนะคะ ก็เริ่มทำนาปีแรกนะคะ ของปีที่แล้วนี่เองนะคะ เริ่มต้นกันนะคะ ก็ช่วยคุณปู่คุณย่าแล้วก็ได้ลงมือทำเองปีนี้ซะส่วนใหญ่นะคะ ยังไงก็ขอให้ FC นะคะ แนะนำเข้ามานะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ มีอะไรแนะนำได้ก็แนะนำมาได้นะคะแอดมินก็ยินดีรับฟังนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าพอจะทำตามได้ก็ยินดีทำตามนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรอบหน้ากันค่ะ หลังจากที่เปิดน้ำไปแล้วนะคะ อีกประมาณ1สัปดาห์นะคะ เราจะมาลงเกี่ยวมือกันนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้บ้านสวนศิริ Channel ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ